Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you.
สวัสดีค่ะ Hello สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ KruKay หรือครูนพวรรณทับเนินทองนะคะ จะมาสอนภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เป็นสัปดาห์ที่ 2 แล้วนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ การทักทายในช่วงเวลาต่างๆค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เริ่มเลย คำทักทายคำแรกที่เราจะใช้กันนะคะ คือสวัสดีตอนเช้าค่ะ เราจะใช้ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งถึงเที่ยงนะคะ เราจะกล่าวทักทายด้วยคำว่า good morning good morning good morning แปลว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะ เด็กๆออกเสียงตามค่ะ good morning good morning เมื่อมีใครมาทักเราว่า good morning ให้เราตอบกลับไปว่า good morning เช่นเดียวกันนะคะ เมื่อถึงเวลาเที่ยงหรือเวลากลางวันนะคะ จนไปกระทั่ง 5 โมงเย็นนะคะ ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน ก็คือการทักทายในช่วงเที่ยงหรือช่วงบ่ายนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า good afternoon good afternoon good afternoon เด็กๆออกเสียงตามค่ะ good afternoon good afternoon very good เก่งมากค่ะ เมื่อเราเจอใครในช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ เราสามารถพูดด้วยคำว่า good afternoon ต่อไปค่ะ และหลังจาก 5 โมงเย็นไปแล้วนะคะ หรือในช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ไปจนถึงเวลามืดนะคะ เราจะทักทายด้วยคำว่า good evening good evening เด็กๆออกเสียงตามค่ะ good evening good evening แปลว่าสวัสดีตอนเย็นค่ะ และก่อนที่เราจะเข้านอนเราก็ต้องกล่าวลาด้วยคำว่า ราตรีสวัสดิ์ใช่ไหมคะคำว่าราตรีสวัสดิ์ก็คือ good night good night ออกเสียงตามค่ะ good night Good night ดีมากค่ะ Very good. และเมื่อเราจะลาจากกันในวันนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดก็ตาม เราสามารถพูดว่า goodbye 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 แปลว่า ลาก่อนนะคะ และพูดคำว่า see you see you คือพบกันใหม่นะคะ และในเนื้อเพลงยังมีคำว่า nice to meet you nice to meet you แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักนะคะ เมื่อมีใครกล่าวว่า nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก เราก็ควรจะพูดกลับไปว่า nice to meet you too. Nice to meet you too แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ สวัสดีตอนเช้า พูดว่าอย่างไรคะ Good morning. สวัสดีตอนบ่าย Good afternoon. สวัสดีตอนเย็น Good evening. ราตรีสวัสดิ์ Good night. ลาก่อน Goodbye. แล้วพบกันใหม่ See you. ยินดีที่ได้รู้จัก Nice to meet you. ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกัน Nice to meet you too. โอเค เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงและเต้นกันอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะจบบทเรียนนี้นะคะ ไปกันเลย
Good morning, good morning, good afternoon, good evening, good evening, good night, good night. Nice to meet you. Nice to meet you too. Goodbye, goodbye, see you.
บทเรียนนี้จบลงแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกกล่าวคำทักทาย ฝึกออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ตามช่วงเวลาต่างๆ แล้วกลับมาเจอกันในบทเรียนหน้านะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ That's all for today. สวัสดีค่ะ Goodbye.